อีแม่เมื่อยอยู่บ่แม่
บ่ได้เมื่อยแม่นะ
ก็ได้ว่าคันอีแม่เมื่อยแล้วลูกสิจ้างผู้ชายมาให้
บ่ได้เมื่อยแม่นะ
ผู้ชายผู้ได้พร้อม
เมื่อยก็จ้างมาแน่เราอะ
สบายดีท่านผู้ชม
คันหมู่บ่สิจ้างสิจ้างมันก็ให้ก็เมื่อยแล้วเนาะอีแม่
สวัสดีครับพี่น้อง
กำลังสิเกี่ยวข้าวพี่น้อง
เออค่อยก็ได้บอก
อีแม่
โดย
เมื่อคืนนี่เป็นไดแน่อีแม่
บ่คือนะ
อยู่ใกล้ผู้ชายนะแม่ ผู้ชายไปปิ้งขนมปังนะอีแม่
อ๋อ
กินขนมปัง
เป็น ผู้ชายผมผมอยากขนมแบบปักจองที่อยากอยู่บ้านเราปักจอง ใกล้ๆนี้
อืม
อีแม่ก็บ่ถามว่าซุมเจ้าเป็นคู่กันบ่ <laughs>
โอ้ยกูไปใส่ส่งภาษามันก็สิขั้นหรอวะเนาะ
คู่
โอ้มันเหลือแล้วแพง
คู่ไผคู่มันเนาะเมื่อคืนนี่นั่งไกล
เออสู่ไปสู่มัน
ลูกเข่าคือนักค่ะอีแม่
นักได้เข่าตัวนี้นะ
วันนี้คุณอาวลงมือเกี่ยวข้าวนะคะเพิ่งเห็น
มันบ่หัวมันเป็นกลางนั่น
ความสวยนะฮะ
ฮะ
หยุดชี้นิ้ว
ในขนม
หักนักเข่าก่อน
ปกติไม่เห็นคุณอาลงเกี่ยวข้าวนะพี่น้อง
แน่นอนค่ะ
นักไปสิก่อน
วันนี้หยุดชี้นิ้วแล้วเว้ย วันนี้บริจ้างพี่น้องจ้างเจ้าของ
แม่น มันบ่หลายไปได้เนาะมันก็
กะยังนาโนนบ่หลายปานใดพี่น้อง
บ่แม่อีแม่บ่มีเงินจ้างแล้วไปกินหมูกระทะไปแล้ว
มันก็ออกเป็นหมูไปแล้วบ่
แม่คันจ้างก็ได้
หมดไปล้านกว่า
ซาวคนพู้นใดแม่เอ๋ย
แม่น
เฮ้ย เอ็งสิบ่ได้ไปโตก็สิบ่จ้างเอ็งสิเฮ้ย
บ่ได้ไปแค่นี้
เฮ้ย
หึ
ขนาดหมูกระทะเขายังไม่ได้บอกโต เกี่ยวข้าวเขาก็ไม่ได้บอกโตเพราะฉะนั้น
บ่เกี่ยวข้าวก็บ่มีผู้บอกเองได้เฮ้ย
นาน
โตก็บ่มีตัวตนคือเก่าหมอ
อือ แต่ละเทื่อนะบ่ได้ผู้บอกเองได้เฮ้ยเองน่ะลง
งมข้าวมาแล้ว
<laughs> คุณอา หนูไม่เคยเห็นคุณอามีตัวตนเลยนะคะ <laughs>
เขาบ่ได้บอกงมข้าวมาแต่ละเทื่อ
อืมบ่มีผู้บอกดอกอีเนื้อให้งมมา
เกี่ยวข้าวนาโนนพี่น้องเอ้ยลงมือแลง
มาบ่
ตะกี้ว่า
รอบสองเนาะ
ผู้แล้วสิไปป่าที่โลผู้แล้วอ่ะ
อืม
แม่
อ๋อมันลงไปทางไหนนะ
ห่วยกล้วยสะขาจะมาไปทางไหนแล้วนี่
อย่าเกี่ยวลายเด้อมันนี่เด้อ
ลงไม่เท้าเจ้านี่ เป็นคนกำลังลางไล่เขาในป่าหน้าเขาเขาคนอ่อน
ไปส่งสาย
ยังหลายอันนี้ได้พี่น้อง
จ้า
หึ
ยังหลายเติบ
นะครับ
ส่งสาย
ไม่เท้า
ไปเกี่ยวข้าวบ่
ยังหลายอีหลี
นะเรา
พู้ยาวฮอดเสาไฟฟ้าพู้น ลงฮอดพู้
เออ
โรงเรียนพู้พี่น้องเอ้ย
หน้าหน้า
ยังหลายเติบ
ไปหาน้องสาวพุ่นเลย
ทางนี้ก็ยังหลายไร่อยู่สามสี่ไร่
นี่ก็
ไร่น้อยดอกบ่แม่นไร่ใหญ่
สิว่า คือไปไอ้ขี้เป็ด
ไปแล้วไปเราอยากจะสิเด็กไป
อีแม่ว่านี่มันคืออันนั้นแท้แม่
ฮะ จังว่า
คือจะเอาลูกก็บ่ได้นัดผู้ชายนะ
บ่พอดี จะมวนฉันนะรีส่วนรถรถเขา
มันก็อึดหมองสี่ปะนั่นบ่อีไอ้
คุณอาวมันบ่คันก็เลยเฮ็ดให้มันคัน <laughs> มันบ่คันเลยเฮ็ดเลยหาบ่อนมันคันค่ะ
มันนั่นชุดแต่เขาน่ะ
ซื้อส่งผู้ชายมานุ่งเพราะว่าสินุ่งไปกินหมูกระทะ
เออ
โอ๊ยนุ่ง
ว้ายลูกกระทามเลยแล้วมึงจะเอาเมียบ่
มันไม่ใช่กางเกงผู้ชายคุณอามันกางเกงผู้หญิงนะ
งาน
ผู้ชายอะไรใส่
งานผู้ชายละใส่
มันไม่ใช่โอ๊ย
ปล่อยใส่เดี๋ยวนี้
งานมาแค่ใส่เดี๋ยวนี้
ของผู้ชายบ่
เขาจะไปใส่กับบ่คือ
ของผู้ชาย
มันเป็นเอวลอย
เพิ่นไปใส่แล้วมันคือผู้ชายที่เจ้า
เออ
มันเป็นเอวลอย แต่ว่าเขาก็มาใส่เกาะอกอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
เอาไว้เดินห้าง
เข้ามาเดินห้าง ไปตากแอร์บ่
เดินห้างค่ะ คนเกี่ยวข้าวก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง มื้อนี้มีก็มีอีแม่หลักๆก็ได้ อีแม่ลงมาช่วยตลอดเลย
อีแม่บรรยากาศขึ้นนิ่งใช่ไหมมื้อนี้
เขาเขาว่าเขาว่าบ่ล่มได้มื้อนี้ แดดเป็นแดดเขาว่าเข้าข่าวนะข่าวเขานะ
ห่วงข้าว
อีแม่เฮากับก่อนสิมาเกี่ยวข่าวก็นั่งกับฟังข่าวเรียบร้อย
โดย
ทุกวันค่ะ
มื้อนี้เป็นอันแบบบ่ล่มจากนี้เขาว่า
เมื่อเช้านี้อย่างฝนพี่น้องเต
มีแต่คนที่เป็นลม
็ม แนมจะบ่เห็นหยัง
แม่น
ตื่นมาเพราะว่าเอ้า อย่างฝนก็มาเต็มแท้
ยางแดดอะไร
ย่างแดด
อย่างแดดบ่แม่
มึงตื่นมาท่านนี่สิได้
โอ๊ย หนูมาตื่นตีห้าคุณอาเอ้ย
ตื่นตีห้า
กูตื่นมานะ
บ่
เออบอกตื่นมาให้น้ำไก่ยังเรียบร้อยนี่มา
ตื่นตีห้า อยู่ในห้องนะ
มันจางไปแล้ว
ในห้องยังตื่นก็ออกมา พี่น้องเอ้ย เพิ่น เพิ่น เพิ่นสร้างหมู่พี่น้อง ผัวใหญ่หนูน่ะเพิ่นสร้างหมู่
ขี่รถกับ
เพิ่นไปก่อนหมู่
กินมาเรียนรอได้
อืม
เช้านี้ มันหมอกลง
ห่วงข้าวห่วงใหญ่ใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้นั่นจักแบ้จักงัวหม่นออกมากิน
ตอนแบบนี้ก็
ตัวไหนก็หากระปงใหม่ เสียดายบ่มีผู้ชายเด้ออีแม่เฮ็ดแนวใดดี
โดย
โอ้โหเอาเลย
คันสิ เอาผัวก็เมื่อยแล้วแหละ
อืม
เบื่อแหละ เอากับผัวก็เบื่อแหละอีแม่เอ้ย
เอากับพวกกับเบื่อ
เบื่อแล้ว
ก็เลยยังมีผู้ชายมาซ่อน
แม่น ก็เลยอยากได้ผู้ชายมาช่วยค่ะ
คันอีกละ
ค่ะ <laughs> เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ อ่า <chuckles> ไปหยอกกันพนักงาน <laughs> เอาหัวขวัญหนู โอ๊ย ขามาก็ยังบอกใครอีกได้ เมื่อก่อนนะที่หัก <chuckles> โอ้ยน่าจะเป็นนี่
จังมาบาด
<laughs> หนูนี่แหละบัตรไม่ใช่เขา เสียงไก่คันสนั่น เออ บ่แม่นฮ้องสนั่นพี่น้องกระตากสนั่นเลย พวกนางกำลัง อ่า เบ่งไข่อยู่พี่น้อง อยู่ห่างจากทุ่งนาก็บ่ไกลปานใด
ไล่สดขอความช่วยเหลืออะไรแหละ
ค่าหัวอาหารไม่พอ
ช่วยเหลือให้ซื้อไข่
ค่าหัวอาหารไม่พอคุณแม่ต้องช่วยด่วนค่ะ
อืม
ไม่ไหวนะคะ ค่าหัวอาหารแพงเกินไป ค่าไข่เพิ่นบ่แพงใด ครับไปส่งมื้อก่อนเขายัง อ้าว ทำไม ทำไมอิหยังคือขายแพงแท้แผงละร้อยซาวบาท
อันนี้ก็
ร้อยซาวบาทคือแพงแท้
ได้จังหวะแพง อยากได้แพงเท่าไหร่
แผงละร้อยว่าซั้น
อยากได้แพงละร้อย เบ่งไข่เองตี ไข่เองไข่เองกินเองโลด ถ้าจะได้แพงละร้อยนั่น ทำได้ไหม
แต่ที่เขาก็ต้องแผงละร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเนาะ
มัน โอ๊ยไม่มีใครทำได้หรอกค่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
ถ้าเป็นไก่ก็ว่าไปอย่างนะ
ไก่มันกินหัวอาหารนะไม่ได้กินขี้
กว่าสิได้แต่ละแผงพี่น้องเอ้ย รู้แล้วว่าเป็นหยังราคาไข่คือแพงแท้
อืม มันเมื่อย
มันเมื่อย ไก่น่ะก็เมื่อย คนก็เมื่อยพี่น้อง มันเมื่อยดูแล
บรรยากาศนิ่งมากเลยวันนี้
ไม่มีลมเลย
โอ๊ย สิฮอดหว่างร่มแล้วบัดนี้ สิฮอดหว่างร่มแล้วเดะพี่น้องเอ้ย มันร่มแนวนี้มันเกี่ยวง่ายอยู่ คันว่ามัน
อืมลบไปเกี่ยว
มันไปทางเดียว
หูลังน้อยหนึ่ง
แม่
แม่น คันมันสอดคือสานสาดอยู่ โอ๊ย บ่ไหว แบบให้ซุมเราเกี่ยวก่อนเนาะแม่
พอดีโกงเดี๋ยวจะเออแบบนั้น
จักล่มไปทางใดทางยา
ยายมันคือบทตอบเข้าไปมันปกติก็ขายแผงละห้าร้อยนะ
อืม
คุณอาเทนไปส่งหนู คันหนูไปส่งนะหนูตอบแล้ว
อืม
คุณอาเทนไปส่ง ถ้าอยากได้แผงละร้อยก็สั่งที่อื่นค่ะ ไม่จำเป็น
อย่าสุจะกินเลยไข่กูนี่
ยังบ่ได้เปิดขาย มื้อก่อนก็เขาถามยาย อั่น เรือนโรงสีข้าวบ่ถาม ยายยังบ่จักชื่อเลา
ไป
นั่นแหละ
ราคามันอะไร
อั่น ไข่น่ะขายแผงเท่าใดนาง โอ้ ยังไม่ได้เปิดขาย ยังไม่ได้เปิดขาย ยังไม่ได้ขาย เลาก็ เลาก็เลยย่าง ย่างเมือ
อืม คนซื้อนะก็อยากซื้อถึกถือเข้าใจอยู่
แต่ต้นทุนเราอะ
ทุกคนนะต้องการของถูกทั้งนั้น
ไปแล้ว
เอาบอกคิดแต่ว่าหัวอาหารบอกคิดว่า
ดิฉันเองก็ต้องการหัวอาหารสอบละห้าสิบบาทนะ
บอกคิด
เออแต่มันขายให้ดิฉันนะห้าร้อยสามสิบ
แต่ว่าไม่ได้
ค่ะ <chuckles> เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
ต้อง ต้องเข้าใจด้วยนะคะ <chuckles> ก็คันค่าหัวอาหารบ่แพงเราก็สิขายบ่แพงพี่น้อง
อยู่ไทยนะเบอร์สองนะแพงละซาร้อยสามสิบห้าบาท
อืม
เบอร์หนึ่งน่ะแผงละร้อยห้าสิบ
อืม
เบอร์ศูนย์น่ะร้อยหกสิบหรือเปล่า แพงได มันซื้อมื้อ ซื้อกับอาเทนมื้อก่อนนั่นแผงละร้อยเท่าใดวะ
โอ้โหนี่งาม อืม งามเนาะ
เยี่ยมน้องบัวหัวกล้วย
ร้อยยี่สิบเบอร์สี่ เออ เบอร์สามน่ะ
กล้วย
เบอร์สามน่ะร้อยยี่สิบ เบอร์สามร้อยยี่สิบ
โป้งกับบ่งามละก่อนเข้ากับพี่น้องเดิม <coughs> ใจไว้ให้มันอันนี้
ใจให้มันแห้งเร็ว
สวยมากเลย
อืม
สวยจริงๆ
คุณอาวสู้ชีวิตมากเลยเจ้าค่ะ
จะโดนต้นข้าวสู้กลับ
แทบจะไปไม่รอด อาดัมคือเงียบแล้วบ่
อืม
อุ๊ย
ได้มาไหม
ลืมว่าอาดัมบ่มีตัวตน ขออภัย
อ่าว่าเขาไม่มีตัวตน
ลืมว่าอาดัมบ่มีตัวตน
พี่น้องมาหอนี่กา
<laughs> ขอลาก่อนนะคะพี่น้องค่ะ
จะได้ขึ้นแล้วพี่น้อง
อ้าว
อืม
กระซำนี้ มาถ่ายเออมาเกี่ยวข่าวถ่ายคลิปซื้อ
ค่ะ <laughs> เกี่ยวข้าวถ่ายคลิปเฉยๆค่ะ
แม่ผูกกระตากสนั่น
รอบบ่ายไปแล้วจั่งสิได้เก็บไข่ก็ได้
ถ่ายไปโลด มาหอนี่สาวเอื้อยก็สิลงเกี่ยวข่าวแล้วพี่น้อง
อืม
จะนำไปเกี่ยวข้าวแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สิไปช่วยอีแม่ อั่น หุบซะก่อน ที่จริงอีแม่มาช่วยได้
ซอยแม่แม่ไปตั้งเขาแจ
<laughs> สิไปช่วย อี อีแม่เจ้าคือไปปิ้งขนม โดนแท้ ปิ้งแล้วปิ้งอีก ปิ้งแล้วปิ้งอีก มาแล้วเพิ่นอยู่กับผู้ชาย <laughs> ผู้ชายนี่ก็บ่ได้ไปทางใดนะ <laughs> ผู้ชายนี่ก็ได้ โอ๊ย เด็กๆมันเนื้อหอมค่ะพี่น้องขา
เป็นอย่างนั้นแหละ
<laughs>
ไปไปถามเพิ่นแม่วะถ้าแม่อันท่านี่ได้ที่ท่าบ่เป็นเอาถ้าโตไปท่าเลยเพิ่นล่ะเพิ่นเอา
โอ้ยแม่นี่แผนสูงเนาะ
โอ๊ย
ใช่
ไม่ธรรมดานะคะ
แล้วเพิ่นเอาโต๊ะท่าเลยเพิ่นล่ะ
เวลาเจอผู้ชายนี่
เด้ว่าซะเอาว่า เอาโต๊ะท่า
เวลาเจอผู้ชายแม่ก็แปลงร่างเลยค่ะ
อ่า
แม่ก็บ่เปบ่บ่แบ่งให้ลูกได้เพิ่นก็ไป
คนกาเก็บไว้
นางธรรมดาซะที่ไหนล่ะ เมื่อยแล้วพี่น้องบาดนี้ มันอะนะ คือแดดบ่แห้งแต่ว่ามันร้อน อ้าตัวทางหญ้าทางเอียง แต่ละปีน่ะบ่ได้งามแบบนี้อันนี้นะ ปีนี้แล้วใครเนี่ยนี่ พอแนมเห็นห่วงเขา แต่ละปีมีแต่เฟือง <coughs> กับหญ้า จากลากันเพียงเท่านี้นะทุกคน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะฮะ